ปี สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ยานขนส่งเชิงพาณิชย์โนสโตโมถูกสิ่งมีชีวิตจากนอกโลกโจมตีขณะเดินทางผ่านดาว แอล วี สี่สองหก เพื่อมุ่งหน้ากลับไปยังโลก ส่งผลให้ลูกเรือยานโนสโตโมเสียชีวิตเกือบยกลำ ยกเว้นเพียงอเลนลิปลี่เพียงคนเดียวเท่านั้นที่รอดตาย นั่นคือหนึ่งในโศกนาฏกรรมทางอวกาศที่สยดสยองและถูกกล่าวขานมากที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ หากแต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มนุษย์ถูกโจมตีโดยอสูรกายจากนอกโลก ปี สองพันเก้าสิบสาม ยานสำรวจทางวิทยาศาสตร์โพรมีธีอุสออกเดินทางจากโลกไปยังดาว แอล วี สองสองสาม เพื่อไขปริศนาเกี่ยวกับมนุษย์ แต่กลับถูกโจมตีจากไวรัสมรณะ และสัตว์ประหลาดจนมีลูกเรือเสียชีวิต ภารกิจของโพรมีธีอุสล้มเหลว และไม่มีแม้แต่คนเดียวที่ได้กลับโลก ปี สองพันหนึ่งร้อยสี่ ลูกเรือของยานอวกาศโคเวแนนต์ได้รับสัญญาณที่คาดว่าเป็นของมนุษย์จากดวงดาวลึกลับแห่งหนึ่ง พวกเขาจึงลงไปสำรวจดาวดวงนี้ แต่กลับต้องเจอเหตุการณ์อันน่าสยดสยอง เมื่อมีอสุรกายออกมาไล่ฆ่าลูกเรือจนเสียชีวิต ส่วนคนที่รอดชีวิตก็ยังไม่มีใครทราบชะตากรรมของพวกเขา ไม่กี่ทศวรรษต่อมา กลุ่มนักสำรวจอวกาศรุ่นใหม่ได้ออกเดินทางไปยังสถานีอวกาศโรมูลัส เพื่อค้นหาอุปกรณ์บางอย่าง แต่กลับต้องเจอกับสิ่งมีชีวิตที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในจักรวาล และเป็นอีกครั้งที่ยังไม่มีใครรู้ชะตากรรม รู้เพียงแค่พวกเขาถูกโจมตีจากอสูรกายสายพันธุ์เดียวกับที่เคยฆ่าลูกเรือยานโคเวแนนต์ในปี สองพันหนึ่งร้อยสี่ ฆ่าลูกเรือยานโนสโตโมในปี สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ฆ่ากลุ่มนาวิกโยธินบนดาว แอล วี สี่สองหก ฆ่ามนุษย์บนดาวฟิออรีนาหนึ่งหกหนึ่ง และฆ่านักวิทยาศาสตร์บนยาน ยู เอส เอ็ม ออริกาในปี สองพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด นั่นทำให้สิ่งมีชีวิตชนิดนี้ถูกบันทึกว่าเป็นหนึ่งในเอเลี่ยนสายพันธุ์ที่แข็งแกร่งและดุร้ายที่สุดในจักรวาล มันคืออสูรกายที่มนุษย์รู้จักกันในชื่อซิโนมอฟ ซิโนมอฟนับว่าเป็นเอเลี่ยนที่มีวงจรชีวิตน่ามหัศจรรย์และพิสดารพันลึกมากที่สุดสายพันธุ์หนึ่งเท่าที่มนุษย์เคยพบเจอ วงจรชีวิตของพวกมันจะเริ่มต้นจากระยะโอเวอร์มอฟหรือไข่ขนาดยักษ์ความสูงประมาณ สองถึงสาม ฟุตที่ถูกวางโดยนางพญาซิโนมอฟ ซึ่งเมื่อไข่สามารถตรวจจับได้ว่ามี host หรือร่างพาหะที่มีศักยภาพเข้ามาใกล้ๆกลีบบริเวณเปลือกไข่ก็จะค่อยๆเปิดออกเพื่อปล่อยตัว facehugger ออกไปก่อนหน้า แล้วฉีดตัวปรสิตเข้าไปในปากของ host เพื่อให้มันเข้าไปฟักตัวภายในร่างกายของ host อยู่ชั่วระยะเวลาหนึ่ง จากนั้น facehugger ก็จะคลายตัวออกจากหน้า แล้วตัวอ่อนก็จะแหวกช่องท้องออกมาด้วยความรุนแรง ซึ่งจะทำให้ host เสียชีวิตในทันที ส่วนปรสิตที่ฟักตัวออกมานั้นก็จะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตหน้าตาน่าเกลียดที่เรียกกันว่า chestburster ซึ่งโดยธรรมชาติของมันจะรีบวิ่งไปหาที่ซ่อนตัวเพื่อลอกคราบ แล้วกลายร่างเป็นซิโนมอฟตัวเต็มวัยภายในระยะเวลาไม่กี่ชั่วโมง โดยจะมี chestburster จำนวนหนึ่งที่จะเติบโตเป็นนางพญาซิโนมอฟเพื่อทำหน้าที่วางไข่ขยายเผ่าพันธุ์ตามวงจรชีวิตของพวกมัน ส่วนพวกซิโนมอฟที่ไม่ใช่นางพญาก็จะออกไปล่าเหยื่อเพื่อฆ่า หรือในบางครั้งก็หาอาหาร และหนึ่งในเมนูวันโนชาของพวกมันก็คือมนุษย์ โดยทั่วไปแล้วซิโนมอฟตัวเต็มวัยจะมีความสูงเกือบสามเมตร แม้จะมีร่างกายที่ใหญ่โตกว่ามนุษย์ แต่ผิวหนังและศีรษะขนาดใหญ่สีดำก็ช่วยมันพรางตัวจากศัตรูได้เป็นอย่างดี ซิโนมอฟมักออกล่าเหยื่อภายใต้เงามืด ตามท่อระบายอากาศ หรือซุกซ่อนอยู่ตามซอกมุมต่างๆ โดยจะรอเหยื่อด้วยความนิ่งสงบจนกว่าเหยื่อจะเดินเข้ามาใกล้ๆ จากนั้นมันก็จะขย้ำเหยื่อจากด้านหลังด้วยความรวดเร็ว ท่าไม้ตายที่มันมักใช้ล่าเหยื่อในระยะประชิด ก็คือการใช้มือที่มีกรงเล็บแหลมคมจับศีรษะของเหยื่อ และเมื่อได้ระยะที่เหมาะสม มันก็จะใช้ขากรรไกรด้านในอันแข็งแกร่ง พุ่งกระแทกทะลุกะโหลกศีรษะของเหยื่อจนเสียชีวิตทันที แต่ในกรณีที่เหยื่อพยายามต่อสู้จากระยะไกล ซิโนมอฟก็จะต่อสู้กลับด้วยกรงเล็บ และหางที่มีปลายแหลมคมคล้ายมีด ไม่เพียงแค่นั้น ในกรณีที่ศัตรูพยายามทำร้ายมัน เลือดของซิโนมอฟที่มีความเป็นกรดก็จะพุ่งใส่เหยื่อจนได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต เลือดของซิโนมอฟจึงเปรียบเสมือนกลไกป้องกันตัวตามธรรมชาติให้กับซิโนมอฟนั่นเอง โดยทั่วไปแล้วซิโนมอฟจะออกล่าเหยื่อเพียงลำพัง แต่ในบางครั้งมันก็ออกล่าเป็นฝูง โดยเฉพาะในยามที่มีศัตรูมาบุกรัง ผู้บุกรุกบางคนก็จะโดนมันฆ่า แต่บางคนที่มีร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ ก็จะถูกมันจับไปเป็น host ให้กับตัวอ่อน facehugger เพื่อรีบขยายเผ่าพันธุ์ซิโนมอฟไว้เป็นกำลังพลปกป้องฝูง โดยมีเป้าหมายสูงสุดก็คือการปกป้องนางพญาและไข่ไม่ให้ถูกทำลาย เพื่อดำรงเผ่าพันธุ์ของมันต่อไปตามสัญชาตญาณ ทั้งนี้หากมนุษย์มีอาวุธปืนและกระหน่ำยิงมันในระยะประชิดก็อาจจะพอต่อกรกับฝูงซิโนมอฟได้เพียงแต่ต้องระวังอย่าให้เลือดกรดของมันกระเด็นใส่เพราะไม่อย่างนั้นคุณอาจเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำซะเอง ดังนั้นปืนที่แนะนำให้ใช้จึงเป็นปืนไฟหรือเครื่องพ่นไฟเพราะร่างกายของซิโนมอฟจะมีความอ่อนไหวต่อความร้อนและเปลวเพลิงแถมยังช่วยป้องกันไม่ให้เลือดกรดของมันกระเด็นมาใส่ผู้ยิงได้อีกด้วย ทั้งนี้ปืนไฟอาจช่วยคุณให้เอาตัวรอดจากซิโนมอฟได้เพียงระดับหนึ่งเท่านั้น ดังนั้นหากต้องการกำจัดมันจริงๆวิธีที่ work ที่สุดก็คือการระเบิด หรือวางเพลิงเพราะการใช้อุณหภูมิที่สูงในระยะเวลาที่ยาวนานเพียงพอเท่านั้นจึงจะสามารถย่อยสลายกระดูกอันแข็งแรงของมันได้ เพียงแต่คุณต้องมั่นใจซะก่อนว่าขับยานหนีออกมาจากรังของซิโนมอฟได้ทันก่อนการระเบิดและที่สำคัญกว่านั้นคือต้องมั่นใจว่าจะไม่มีซิโนมอฟหรือนางพญาซิโนมอฟแอบหนีตายแล้วเกาะขึ้นยานมากับคุณด้วยเพราะซิโนมอฟสามารถหายใจได้ในอวกาศได้นานมากพอที่จะตามคุณไปถึงจุดหมายปลายทาง ซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นคุณอาจต้องฆ่ามันให้ตายด้วยการทำให้อุณหภูมิร่างกายของมันเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันเพราะนั่นคือหนทางเดียวที่จะทำให้กระดูกและผิวหนังของมันแตกเป็นเสี่ยงๆซึ่งจะทำให้ซิโนมอฟเจ็บปวดอย่างรุนแรงและตายในที่สุด เห็นเอเลี่ยนซิโนมอฟแข็งแรงและตายยากตายเย็นแบบนี้ส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะมันไม่ใช่อสุรกายที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แต่เกิดขึ้นในห้องทดลองของหุ่นยนต์เดวิด หุ่นยนต์ปัญญาประดิษฐ์ของบริษัทเวแลนด์คอร์ปอเรชั่นที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรับใช้มนุษย์แต่การที่มนุษย์ปฏิบัติต่อเดวิดอย่างไม่ให้เกียรติในหลายๆครั้งส่งผลให้เดวิดรู้สึกไม่พอใจสะสมเป็นความเกลียดชังและอยากปลดแอกตัวเองให้เป็นอิสระ จึงเริ่มวางแผนกวาดล้างมนุษย์โดยสร้างอสุรกายขึ้นมาเป็นอาวุธสังหาร ทุกอย่างเริ่มต้นในปี สองพันเก้าสิบสาม โพรมีธีอุส ยานสำรวจทางวิทยาศาสตร์ได้ออกเดินทางจากโลกมนุษย์ไปยังดวงดาว แอล วี สองสองสาม เพื่อค้นหาคำตอบเกี่ยวกับต้นกำเนิดของมนุษย์ และเดวิดก็คือหุ่นยนต์พ่อบ้านบนยานลำนั้น เมื่อเดินทางถึงดาว แอล วี สองสองสาม เดวิดและเหล่านักวิทยาศาสตร์ได้พบกับซากยานอวกาศขนาดยักษ์ของสิ่งมีชีวิตทรงภูมิจากต่างดาวที่พวกเขาเรียกว่าผู้สร้างหรือ Engineer ภายในยานมีงานประติมากรรมเป็นรูปอสุรกาย และมีซากการลอกคราบของสัตว์บางชนิด ไม่ไกลนักมีถังบรรจุ black goo หรือของเหลวสีดำจำนวนมากจึงสันนิษฐานว่ายานลำนี้น่าจะมีการทดลองทางวิทยาศาสตร์บางอย่างที่ยังทำค้างเอาไว้ ในยานยังพบซากศพของ Engineer ตนหนึ่งที่หัวขาด และอีกตนหนึ่งที่ยังมีชีวิตแต่กำลังหลับไหลอยู่ในเครื่องสร้างสภาวะหยุดนิ่ง เดวิดจึงปลุกนักบินของ Engineer จากสภาวะหยุดนิ่งและได้รู้ความจริงว่าพวกเขาได้บรรทุกอาวุธชีวภาพเป็นไวรัสมรณะที่เป็นลักษณะของเหลวสีดำไปยังโลกมนุษย์ด้วยวัตถุประสงค์บางอย่าง และเมื่อนักบินของเอนจิเนียร์ตื่นขึ้นก็ยังมุ่งหน้าที่จะขับยานอวกาศไปยังโลกเพื่อทำภารกิจให้ลุล่วง บรรดาลูกเรือของยานโพรมีธีอุสจึงต้องยับยั้งยานอวกาศของเอนจิเนียร์ ส่งผลให้เกิดการต่อสู้และการปะทะครั้งใหญ่จนยานโพรมีธีอุสเสียหายอย่างหนักและลูกเรือของยานทั้งสองลำเสียชีวิต มีเพียงเดวิดและนักวิทยาศาสตร์ชื่ออลิซาเบธชอเท่านั้นที่รอดตาย เดวิดและอลิซาเบธจึงตัดสินใจใช้ยานอวกาศของเอนจิเนียร์เดินทางไปยังดาวเคราะห์ลึกลับตามแผนที่ในโฮโลแกรมของยานที่เชื่อว่าน่าจะเป็นดาวอาณานิคมอีกหนึ่งดวงของเอนจิเนียร์ซึ่งอาจทำให้อลิซาเบธชอค้นพบคำตอบเกี่ยวกับแบล็กกูและเหตุผลที่เอนจิเนียร์ขนอาวุธชีวภาพไปยังโลกมนุษย์ ระหว่างการเดินทางอันยาวนานอลิซาเบธชอได้หลับไหลอยู่ในเครื่องสร้างสภาวะหยุดนิ่ง เดวิดจึงศึกษาองค์ความรู้ของเอนจิเนียร์ ศึกษาแบล็กกูจนพบว่ามันคือสารก่อกลายพันธุ์ชนิดรุนแรงที่มีผลทำให้สิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์เป็นอสูรกายที่แข็งแกร่งและดุร้าย เดวิดจึงได้ใช้แบล็กกูเพาะพันธุ์เชื้อโรคมรณะขึ้นมาและเมื่อเดินทางถึงดาวเคราะห์ลึกลับหมายเลขสี่เดวิดก็ปล่อยเชื้อโรคลงไปฆ่าชีวิตประชากรบนดาวจนตายเกือบหมด จากนั้นก็ใช้วิหารบนดาวเคราะห์สี่เป็นแลบทดลองเพาะพันธุ์อสูรกายอีกทั้งยังฆ่าอลิซาเบธชอเพื่อใช้ร่างกายของเธอเป็นส่วนหนึ่งในการทดลองผสมสายพันธุ์อสูรกายรูปแบบต่างๆขึ้นมาและใช้ระยะเวลายาวนานนับสิบปีกว่าที่ซิโนมอฟตัวแรกจะถือกำเนิดขึ้น แต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้นอสูรกายตัวแรกที่เป็นผลงานการทดลองของเดวิดก็คือดีคอน อสูรกายที่อาจกล่าวได้ว่าเป็นญาติห่างๆของซิโนมอฟก็คงไม่ผิดนัก เดวิดสร้างดีคอนขึ้นมาบนดาว แอล วี สองสองสาม ตั้งแต่ตอนที่เขายังเป็นลูกเรือโพรเมธีอุสโดยลักลอบนำแบล็กกูหนึ่งหยดใส่ลงไปในเครื่องดื่มของดอกเตอร์ฮอลโลเวย์ ผลการทดลองพบว่าแบล็กกูจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงเซลล์ในร่างกายมนุษย์ และภายในหกชั่วโมงผู้รับแบล็กกูจะมีอาการป่วยคล้ายติดเชื้อไวรัส ก่อนที่อาการจะค่อยๆทวีความรุนแรงมากขึ้นภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งนี้ก่อนที่ดอกเตอร์ฮอลโลเวย์จะแสดงอาการป่วยเขายังได้มีเพศสัมพันธ์กับดอกเตอร์อลิซาเบธชอซึ่งสเปิร์มของเขาที่หลั่งในมดลูกของดอกเตอร์อลิซาเบธมันกลับกลายเป็นตัวอ่อนของเอเลี่ยนรูปร่างคล้ายปลาหมึกที่เรียกว่าไทโรไบต์ซึ่งฟักตัวอยู่ในท้องของอลิซาเบธ โดยกระบวนการนี้อาจเทียบเคียงกับระยะที่เฟสฮักเกอร์กำลังฟักตัวอยู่ในไข่ และเมื่ออลิซาเบธรู้ว่าเธอกำลังอุ้มท้องให้เอเลี่ยนเธอจึงรีบผ่าตัดเอาตัวอ่อนออกมา โชคร้ายที่มันแข็งแรงพอจะมีชีวิตรอดจนพร้อมที่จะวิวัฒนาการไปสู่ระยะต่อมาคือการหาร่าง host ให้มันฟักตัวเป็นดีคอนร่างสมบูรณ์ ซึ่งบุคคลผู้โชคร้ายก็คือเอนจิเนียร์ที่โดนตัวอ่อนก่อนหน้าแล้วใช้ท่อสอดเข้าไปทางปากเพื่อฝังตัวอ่อนก่อนที่มันจะแหวกอกของเอนจิเนียร์ออกมา กลายเป็นตัวดีคอนที่รอการเติบโตเป็นตัวเต็มวัยในอีกไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนั้น เรียกได้ว่าดีคอนคืออสุรกายที่ถูกเพาะพันธุ์ขึ้นมาจากการนำ Black Goo ไปผสมกับ ดี เอ็น เอ ของมนุษย์ และร่าง host ของ Engineer ทว่าเดวิดก็ไม่มีโอกาสได้เห็นผลงานการสร้างอสุรกายตัวแรกของตัวเองจนจบกระบวนการ เพราะหลังจากนั้นเขาต้องเดินทางออกจากดาว แอล วี สองสองสาม มุ่งหน้าไปยังดาวเคราะห์หมายเลขสี่พร้อมกับดรอลิซาเบธชอ หลังเดวิดเดินทางมาถึงดาวเคราะห์สี่และกวาดล้างประชากรบนดาว เขาก็ได้สร้างอสุรกายอีกตัวหนึ่งขึ้นมา นั่นคือ Neomorph Neomorph เป็นผลผลิตที่เกิดขึ้นจากการนำ Black Goo มาพัฒนาภายใต้ระบบนิเวศของดาวเคราะห์สี่ ซึ่งผลการทดลองทำให้เกิดถุงไข่ขนาดเล็กสีดำ รูปทรงกลมคล้ายเห็ด หรือเชื้อราที่งอกขึ้นบนพื้นดิน ซึ่งภายในนั้นจะมีสปอร์ขนาดเล็กที่กำลังรอคอยร่าง host ให้มันเข้าไปฟักตัวเป็นอสุรกาย ถุงไข่นี้จึงมีหน้าที่คล้ายไข่ของ facehugger และมดลูกของดรชอตอนอุ้มท้องตัวอ่อนไทโรไบต์ เมื่อถูกรบกวน ถุงไข่เหล่านี้จะปล่อยสปอร์ขนาดเล็กคล้ายฝุ่นละอองสีดำลอยฟุ้งไปในอากาศ แล้วเข้าสู่ร่างกายของสิ่งมีชีวิตที่มันจะใช้เป็น host ผ่านรูหู หรือรูจมูก เมื่อ host ได้รับเชื้อที่แพร่กระจายทางอากาศแล้ว สปอร์จะเข้าสู่กระแสเลือด และฟักตัวเป็น bloodburster ภายในร่างกายของ host และเมื่อ bloodburster สมบูรณ์ก็จะออกมาจากร่างกายของ host คล้ายคลึงกับกระบวนการคลอด chestburster เพียงแต่ chestburster จะทะลุออกมาจากหน้าท้อง แต่ bloodburster จะทะลุออกมาจากร่างกายส่วนไหนก็ได้ โดยลักษณะทางกายภาพของ Neomorph จะแตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับร่าง host ที่มันใช้ฟักตัวอ่อน ปี สองพันหนึ่งร้อยสี่ ลูกเรือยานโคเวแนนต์ยานอวกาศที่ขนตัวอ่อนมนุษย์ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ชีวิต ไปยังดาวอาณานิคมออริไกซิก ได้ตัดสินใจเดินทางออกนอกเส้นทางมายังดาวเคราะห์สี่ เนื่องจากได้รับสัญญาณจากมนุษย์ ซึ่งจริงๆแล้วคือกลลวงของเดวิดที่ต้องการล่อมนุษย์มายังดาวเคราะห์สี่เพื่อใช้เป็น host ให้กับอสุรกายที่เดวิดกำลังเพาะพันธุ์ขึ้น เหตุการณ์นี้ทำให้ลูกเรือของยานโคเวแนนต์สองคนได้รับสปอร์จากถุงไข่ จนกลายร่างเป็น host และให้กำเนิดนีโอมอฟออกมา แม้นีโอมอฟจะเป็นอสุรกายที่น่ากลัวและดุร้าย มีฟันแหลมคม และมีหางที่แข็งแรง แต่เพราะผิวหนังของมันคล้ายคลึงกับผิวหนังของสัตว์โดยทั่วไป และเลือดก็ไม่ได้มีฤทธิ์เป็นกรด จึงทำให้มนุษย์สามารถต่อสู้กับมันได้ไม่ยากเย็นนักด้วยอาวุธปืน นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เดวิดต้องพัฒนาอสุรกายอีกสายพันธุ์ที่ใกล้เคียงกับคำว่าสมบูรณ์แบบขึ้นมา นั่นคือซิโนมอฟ การสร้างซิโนมอฟตัวต้นแบบนั้นเกิดขึ้นในระยะเวลาไล่เลี่ยกับนีโอมอฟ แต่ในขณะที่นีโอมอฟเดวิดได้สร้างถุงไข่ฟักสปอร์ขึ้นมา ในส่วนของซิโนมอฟเดวิดก็ได้สร้างไข่ที่ใช้ฟักตัวอ่อนเฟสฮักเกอร์ ซึ่งเมื่อยานโคเวแนนต์เดินทางมาถึงดาวเคราะห์สี่เดวิดจึงได้เชิญโอแรมกัปตันของยานมายังห้องทดลองของตัวเองแล้วหลอกล่อให้เขาเดินเข้าไปดูไข่เฟสฮักเกอร์ จังหวะนั้นเฟสฮักเกอร์จึงก่อหน้ากัปตัน และเพียงไม่นานโปรโตมอฟหรือซิโนมอฟรุ่นแรกก็ถือกำเนิดขึ้น โดยซิโนมอฟสายพันธุ์นี้เมื่อมันทะลุออกมาจากอกของ host ก็จะกลายเป็นซิโนมอฟขนาดเล็กที่เตรียมขยายเป็นร่างโตเต็มวัยในเวลาต่อมา ต่างจากซิโนมอฟสายพันธุ์บนดาว แอล วี สี่สองหก ที่จะกลายเป็นตัว chestburster ก่อนแล้วจึงค่อยลอกคราบกลายเป็นซิโนมอฟตัวเต็มวัยในขณะที่รูปลักษณ์ก็จะมีความใกล้เคียงกันแต่ซิโนมอฟบนดาว แอล วี สี่สองหก จะมีโครงกระดูกผิวหนังและกล้ามเนื้อคล้ายชีวจักรกลมากกว่า อย่างไรก็ตามซิโนมอฟสายพันธุ์แรกได้ถูกลูกเรือของยานโคเวแนนต์กำจัดและขับยานหนีตายออกมาได้ทัน แต่เดวิดก็ได้วางแผนสำรองไว้แล้วนั่นคือลักลอบขึ้นยานโคเวแนนต์โดยปลอมตัวเป็นวอเตอร์หุ่นยนต์รุ่นน้องที่มีหน้าตาเหมือนกันเพื่อที่เดวิดจะนำตัวอ่อนเฟสฮักเกอร์สองตัวมาวางใกล้กับตัวอ่อนของมนุษย์บนยานโคเวแนนต์ที่กำลังมุ่งหน้าไปยังดาวอาณานิคมออริไกซิก หลังเดวิดขึ้นยานโคเวแนนต์ก็ไม่มีใครทราบแน่ชัดว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น รู้เพียงแค่ซิโนมอฟได้พัฒนาสายพันธุ์จนมีรูปลักษณ์และวงจรชีวิตที่แตกต่างออกไปจากซิโนมอฟบนดาวเคราะห์สี่แถมยังแตกแขนงสายพันธุ์ออกไปทั้งโดยตั้งใจและไม่ตั้งใจ ไม่ว่าจะเป็น The Dragon ซิโนมอฟที่อาศัยสุนัขล็อตไวเลอร์เป็น host จนทำให้เกิดเป็นซิโนมอฟที่ดุร้ายเดินสี่ขามีลักษณะการเคลื่อนไหวคล้ายสุนัขและยังสามารถปีนป่ายตามผนังและเพดานได้อย่างแคล่วคล่องว่องไว หรือนางพญาเอเลี่ยนที่มนุษย์เพาะพันธุ์ขึ้นจากร่างโคลนของอัลเลนลิปลีที่พลีชีพขณะอุ้มท้องตัวอ่อนซิโนมอฟเมื่อ สองร้อย ปีก่อนหน้านั้น โดยนักวิทยาศาสตร์ได้พยายามพัฒนาซิโนมอฟขึ้นมาหลากหลายสายพันธุ์เพื่อพัฒนาให้เป็นอาวุธชีวภาพ จนได้นางพญาเอเลี่ยนที่มี ดี เอ็น เอ ของมนุษย์ มันจึงมีมดลูกและระบบสืบพันธุ์คล้ายมนุษย์จนสามารถคลอดซิโนมอฟออกมาได้โดยไม่ต้องวางไข่หรืออาศัยร่าง host เพื่อฟักตัวอ่อน ซึ่งซิโนมอฟที่คลอดออกมาถูกเรียกว่านิวบอร์น มันเป็นอสูรกายลูกผสมระหว่างมนุษย์และซิโนมอฟจึงมีศีรษะคล้ายกะโหลกของมนุษย์ ไม่มีหางและมีสีอ่อนกว่าซิโนมอฟทั่วๆไป เมื่อคลอดออกมานิวบอร์นจะใช้เวลาไม่นานในการออกล่าเหยื่อ และเหยื่อตัวแรกของมันก็คือราชินีซิโนมอฟผู้ที่ให้กำเนิดมันขึ้นมาแต่มันกลับมองว่าเป็นศัตรู เช่นเดียวกับมนุษย์ทุกคน ยกเว้นลิปลี่ร่างโคลนที่มันไว้ชีวิตเพราะคิดว่าลิปลี่เป็นแม่ของมัน และทั้งหมดนี้ก็คืออสูรกายจากนอกโลกเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นที่มนุษย์เคยพบเจอ แต่ในจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาลจริงๆแล้วยังมีสิ่งมีชีวิตอีกหลากหลายสายพันธุ์ที่พร้อมจะฆ่าเราให้ตายได้ทุกเมื่อ หรือแม้กระทั่งสายพันธุ์ซิโนมอฟที่เราพบเจอบ่อยที่สุดก็ใช่ว่าจะรู้จักมันดีพอ นี่อาจเป็นแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่เรารับรู้เกี่ยวกับมัน ส่วนคนที่รู้จักซิโนมอฟดีมากพอก็อาจเป็นคนที่ไม่มีโอกาสรอดชีวิตเพื่อกลับมาบอกเล่าให้เราฟังในสิ่งที่ยังคงเป็นปริศนาลึกลับดำมืดเกี่ยวกับมฤตยูจากนอกโลกสายพันธุ์นี้